ช่องจอดรถชาร์จ รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น อ๋อ ไอ้นี่อะไรเหรอ ตู้ อ๋อ เข้าสู่ เนี่ยระบบของเขา อ๋อ แบต อ๋อ ระบบจะชาร์จแบต ชาร์จแบตเตอรี่ รถยนต์ ถังดับเพลิง ใช้เวลานานไหมเจ๊
ถ้าเต็มก็ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงเลยเหรอ โอ้ ว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงวะ ต้องเสียตังค์ไหม
เดี๋ยว
เท่าไหร่
ก็
มันจะขึ้นในนี้เหรอ
แล้วแต่เหมือนเติมน้ำมันนะคะว่าหมดเยอะก็จ่าย
โอ้ เฮ้ยเสียค่าเติมเหมือนกันนี่ว่าไฟพอต้องเสียว่าหมดประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
กิโลหนึ่งไม่ถึงบาท
อ๋อ
ถ้าวิ่ง
ที่เราชาร์จแต่ละครั้งหมดประมาณเท่าไหร่
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเองอ๋อ เพราะว่าเสียประมาณ100 กว่าบาทถ้าระยะทางมันอยู่ที่กิโลละ1 บาท400 โลก็400 บาทอ๋อ ชาร์จแบต เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแค่ตรงนี้หน่อยนะไม่เป็นไร อ๋อนี่จุดที่จะต้องชาร์จมันจะมีฝาเหมือนฝาน้ำมันตรงนี้ ชาร์จตรงนี้ อ๋อเขาจะเปิดฝานี้ออกมาเอานี้เสียบเข้าไป ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ใส่ได้หมด อ๋อ รถไฟฟ้า อ๋อปั๊มน้ำมันพวกเราก็มีแล้วเนี่ยโอ้ พวกมอไซค์ใช้ได้มั้ยไม่รู้ ไม่แน่ใจเนาะ อ๋อไม่มีบ้างไม่มีรูมั้ง นี่เปล่าวะ ปุ่มฉุกเฉิน ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นกรุณา ปล่อยปุ่มหลังจากที่ใช้งาน โอ้ถ้าเวลามันเต็มมันก็จะตัด แบบ ถ้าเต็มแล้วมันก็จะขึ้นว่าเต็ม เป็นรถไฟฟ้าของเขาที่ โอเคครับผมสวัสดีครับ